ค่ะ ถัดมาเราก็มาพบกับเครื่องจักรแบรนด์หลักของทาง Yamazen เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ Brother นั่นเอง ยังไงฝากพี่แนะนำตัว product ตัวนี้ด้วยที่เป็นสินค้าใหม่เนาะที่ทางทาง Yamazen นำมาโชว์วันนี้ค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมบราเธอร์ไทยแลนด์ เอ่อโมเดลใหม่นะครับ เป็นเป็น control ใหม่นะครับ แล้วก็ เอ่อเรา ใช้ control เป็นระบบสัมผัส
อืม
นะครับ touch panel นะครับ ก็คือ เอ่อเมื่อก่อนอ่ะ control ของเราจะยังเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ปุ่มกดอยู่
ปุ่มกดค่ะ
อ่าปุ่มกด ตอนนี้เราสามารถใช้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร touch panel touch screen ได้เลยนะครับ
touch screen ได้เลยอ๋อ
ตอนนี้แล้วก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็มันก็จะใช้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ครับใช้ง่ายแล้วก็หน้าจอจะใหญ่ขึ้นด้วย
อ๋อ
นะครับ นะครับ หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นกว่ากว่าสมัยก่อน
ค่ะ
ครับ ส่วนส่วนเรื่องของเอ่อ โครงสร้างนะครับโครงสร้าง
ค่ะ ก็ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
โครงสร้างก็ยังยังยังเหมือนเดิม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน control เข้าไป
อ๋อ
นะครับ เปลี่ยน control เข้าไป เมื่อเปลี่ยน control แล้วเอ่อฟังก์ชันการใช้งานอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยครับประมาณนั้น
อ๋อ ฟังก์ชันใช่ไหมคะ
ฟังก์ชันก็คือเป็น
ประประมาณยังไงอะคะพี่
ฟังก์ชันก็เป็นหน้าที่การทำงานของของเครื่องจักรอะครับเขาเรียกฟังก์ชัน
ค่ะ อ่าอ่าใช่
อ่ามันก็จะหลากหลายขึ้น
อื
อัปเดตอัปเดตเวอร์ชันนะครับเหมือนเหมือนเป็นการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ
ม ค่ะ อ๋อ ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหญ่
แล้วก็
เลยใช่ไหมคะ
ตัว
ตัว table
ใหญ่สุดใหญ่สุด
ใหญ่สุดเลยค่ะ อ๋อ
ใหญ่สุดครับ ใหญ่สุดของตอนนี้ control ที่เป็น control ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง มีอยู่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวก่อน
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับ
อ๋อ เป็นตัว study
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เข้ามาค่ะแล้วตัวนี้ตัว touch screen อะค่ะ น้ำมงน้ำมันมือแบบที่เปียกๆอะไรเงี้ย สามารถ touch screen ได้เลยไหมคะ
ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้การจับลายนิ้วมือ
อ๋อ
เขาใช้การ กดลงไปในนิดนึงอ่ะ
ค่ะค่ะ คือคือการย้ำเข้าไปใช่ไหมคะอ่าไม่ได้สัมผัสเหมือนแบบง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
การย้ำเข้าไปนิดนึงอ่าครับ ไม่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 เหมือนไม่เหมือนอะไรนะโทรศัพท์มือถือเราไม่ใช่อันนี้มันมันคือจะมีการกดกดลงไปนิดนึงครับ
อ่าอ่าอ่าค่ะอ๋อ ค่ะค่ะ
กดลงไปนิดนึง คือรับรับรับแรงตอบสนองด้วยการกด
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
ก็ก็ง่ายขึ้นต่อการใช้งานสำหรับลูกค้าแล้วก็ดูแบบพอลูกค้าเข้ามาเห็นก็แบบเออดูทันสมัย
ขึ้น ดูทันสมัยสวยงามขึ้นครับ
เออ ใช่ ก็ดีต่อแบบลูกค้านำไปใช้แล้วก็นำเสนอต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ออเดอร์มา
ใช่ ใช่ ครับตอนนี้ก็รู้สึก
ค่ะ
Yamazen จะมีออเดอร์แล้ว
มีไหมคะ เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่ที่ไหนคะ
มีออเดอร์แล้ว ที่โคราชมีมีออเดอร์ด้วยแล้วก็
อ๋อ
รู้สึกจะที่เอ่อ อมตะ ครับแต่เราไม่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 เอ่ยชื่อครับครับ
อมตะค่ะ ไม่เอ่ยชื่อนะ ค่ะแล้ว แล้วตัวเครื่องตัวเนี้ยค่ะ มันราคาเนี่ย มัน มันต่างจากเครื่องเดิมมากไหมคะพี่
เอ่อก็เราก็ยังคงราคาเดิมนะครับไม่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 ได้ไม่ได้อะไร
อ๋อ ไม่ได้บวกอะไรขนาดนั้นอาค่ะ
ไม่ได้ครับ ราคาขึ้นนะครับ
ๆ โอเค ก็เป็นทางเลือกเพิ่มขึ้นให้กับทางลูกค้า
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ เหมือนเราทาง ทาง ทาง Brother ก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตอบสนองต่อ
เป็นเป็นเป็นโมเดล
ยุคสมัยใหม่อืม
อื่นๆ
ๆ ๆค่ะ
ตอนนี้อ่ายกตัวอย่างตัวนี้เป็นโมเดลหนึ่งพัน
<coughs> หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันก็คือ table หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
อันนี้ต่อไปก็จะพัฒนาเป็น S เจ็ดร้อยเอ้ยเป็นอาจจะเป็น
อ๋อ
W เจ็ดร้อยอย่างเงี้ย
เจ็ดร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างงี้
ครับ ส่วนโมเดลที่เป็น S ก็จะหายไป
ค่ะ อ๋อ
ยกตัวอย่าง
ก็จะเป็นพัฒนาเป็นตัวนี้เข้ามา
ครับใช่ครับ
โอเค ค่ะ
ครับ
ก็ไงก็ขอบคุณมาก ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อกับทาง Yamazen หรือกับทาง Brother มาได้เลยค่ะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือ
ครับ
demo ก่อนอะไรงี้ก็พร้อมเสมอค่ะ
ได้ครับได้ได้
โอเค ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีนะคะ ต่อมานะคะเราอยู่ที่บูธ HoloLens อ่าอยู่กับพี่ยงค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ HoloLens เอาอะไรมาโชว์ที่งานคะ
อ่าได้ครับ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อยงนะครับ จากบริษัท Sustainable Solution นะครับ ก็คือเราได้เป็น Authorized นะครับ เอ ดี อาร์ เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ Microsoft แต่งตั้งนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ Microsoft HoloLens กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอสวมก่อนนะครับ คือ Microsoft HoloLens เนี่ยครับอารมณ์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งครับ ถ้ามองกันง่ายๆนะครับ base เป็น Windows สิบ นะครับ ใช้ในการสร้างภาพโฮโลแกรมขึ้นมา และเรา interact กับมันนะครับ เรานึกดูปกติคอมพิวเตอร์เราเนี่ย เราจะใช้เมาส์ในการกดใช่ไหมครับ คลิกซ้ายคลิกขวา แต่ Microsoft HoloLens เนี่ย เราจะใช้มือนี่แหละครับ จับสัมผัสกับมันนะครับ นึกไม่ออกให้ถึง เขาบอกให้นึกให้นึกถึงโทนี่สตาร์กครับ อ่า ประมาณนั้นเลยครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ที่จะมาโชว์นะครับ จะโชว์เล่นเกมด้วย Microsoft HoloLens นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอคั่นจังหวะนิดนึงนะคะคือเวลาเราจะสวม
ครับ
HoloLens เนี่ยค่ะเราจะต้องมีหมวกคลุมผม
ครับ อ่า จริงๆอะครับ คือช่วงนี้ช่วงโควิดอะครับ เลยต้องอนามัยนิดนึงนะครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ความเป็นจริงไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
เนอะแต่ว่าเครื่องนี้ก็คือผ่านการเช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับ นะ โอเค ครับ แล้วเวลาสวมตัวนี้จะหนักแค่หกขีดนะครับ อารมณ์เหมือนสวมหมวกแก๊ป ก็จะไม่หนักหัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวมเข้ามานะครับ อ่าแล้วเราก็ล็อกครับ
ค่ะ
อ่า เมื่อเราใช้งานอย่างที่บอกเป็นคอมพิวเตอร์ครับ เราก็พับขึ้นมาได้ในการพับสายตา นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สามารถเก็บขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ อ่า โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมให้ที่ผมยกมือไม่ใช่อะไร ให้เครื่องเขาสแกนนิดนึงครับ อ่า เครื่องนี้ตัวนี้ครับ สามารถบันทึกภาพหรือบันทึกวิดีโอ ในตัวมันเองได้นะครับ เพราะมันมี storage อยู่ในตัว
ค่ะ
นะครับ หรือจะส่งผ่าน cloud ก็ได้นะครับเนาะให้นึกถึงเหมือนเหมือนเหมือน Windows สิบอะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ ต่อผ่าน Wi-Fi ต่อ Hotspot ได้ แล้วต่ออุปกรณ์ภายนอกที่เป็นบลูทูธได้นะครับ ดังนั้นก็คือจะสังเกตครับ มันจะไม่เกะกะเลยครับ มันจะไม่มีสายไฟอะไรมาเกะกะเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตได้ปกติครับอ่าชาร์จหนึ่งครั้งก็ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้นะครับ
ค่ะ สอบถามนิดนึงค่ะพี่
ครับ
ตัวเครื่องเนี่ยเป็นระบบ Microsoft ใช่ไหมคะแล้วกรณีที่ถ้าสมมติว่า
ครับ
Microsoft อัปเดต Windows
ครับ
เครื่องนี้จะมีผลกระทบหรือว่าเกิดอะไรขึ้นไหมคะพี่
ตัวนี้ไม่มีผลกระทบครับ ก็ถ้า Microsoft มีการอัปเดต patch ขึ้นมาครับ เราก็สามารถอัปเดต patch ที่เครื่องได้ตามปกตินะครับอารมณ์เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
Windows เลยครับ อัปเดตเสร็จปุ๊บ restart เครื่องหนึ่งครั้งก็ใช้งานได้ตามปกติเลย
อืมค่ะ
นะครับซอฟต์แวร์ที่ลงอยู่แล้ว Subscription ที่ลงอยู่แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ
อืมค่ะ
นะ อ่าใช้งานง่ายครับ ถึงแม้เป็น Microsoft นะครับ แต่อารมณ์ข้างในมันเนี่ยให้มองเหมือนนึกถึงมัน Android iOS อะครับอ่าก็คืออัปเดต patch ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงซอฟต์แวร์เพิ่มไปครับผม
อย่างเครื่องตัวนี้มี
นะครับ
subscription ก็คือมีบริการ service ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ครับ Subscription เราหลักๆ เนี่ย <coughs> จะเกี่ยวข้องกับงานอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับอ่าด้านหน้าแรกเนี่ยคือด้าน Field Service นะครับ ก็คือเวลาเราไปที่ นึกถึงตอนที่เวลาต้องมีการ maintenance หน้าเครื่องจักรอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาเนี่ยช่างผู้ชำนาญการเนี่ยเขาก็ต้องบินมาหาเรา
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ ในการแก้ไขซ่อมบำรุงแล้ว ค่าใช้จ่ายในการบินล่ะหนึ่งครั้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ค่า man-day ค่าที่พักใช่ไหมครับต่างๆ ดังนั้นถ้าเรามีตัว Microsoft HoloLens เนี่ยจะช่วยให้ประหยัดค่าค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยได้หมดเลยนะครับ
อืม
ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สองคือคนสวมสวม HoloLens เนี่ยเขาจะ movement ได้อิสระมากนะครับเนาะเรานึกถึงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเออ call หาผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็วิดีโอคอลส่งสิพี่แก้ยังไงบ้าง
อื
บอกผมหน่อยหนึ่งสองสามสี่นะครับ
ม
คนที่ใช้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่สะดวกใช่ไหมครับ เพราะว่ามือข้างนึงถือโทรศัพท์อีกข้างนึงก็แก้ปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็น HoloLens นะครับ เราสามารถ flip แล้วก็แก้สองมือได้เลย ก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
อ่านะครับ จริงๆมีประโยชน์หลายด้านครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เด็กๆก็จะชอบ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเข้าสู่พวกโครงการ Metaverse อ่า ก็คือสวมแว่นเนี่ยเพื่อเป็นตัวเชื่อมผ่าน เป็นตัวกลางแบบเหมือนกับเป็นอวตารแทนตัวเราคนหนึ่งได้นะครับ เข้าสู่โลก Metaverse ได้นะครับ เนาะ
ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่คนละซีกโลกคนละขั้วโลกก็สามารถทำงานร่วมกันได้
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
Cooperation ได้สบายมากนะครับอ่า
อืม ค่ะ
เนาะ
ก็โอเคค่ะสำหรับข้อมูล
ได้ครับเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยววันนี้อาจจะดูผ่านจอก็ได้นะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ
ได้ ต่อไปเราก็จะมีการสาธิตในการเล่นเกมนะคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่การเล่นเกมนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเกม
อ๋อ
puzzle เล็กๆง่ายๆครับ ผมอยากให้ดูลักษณะของการแสดงผลทางด้าน เอ็ม อาร์ ครับ Mixed Reality ที่อยู่ใน Microsoft HoloLens ว่าเวลาแสดงผลภาพดิจิตอลกับภาพจริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ
ถ้าเล่นชนะแล้วมีรางวัลไหมคะ
ชนะแล้วเราถือว่าเราได้ช่วยหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับเขาจะกลับบ้านแล้วเขากลับไม่ได้ครับเพราะว่าสะพานเขาขาดอยู่และหลายอย่างที่เขาทำไม่สำเร็จนะครับประมาณนั้น
ค่ะ ถ้าไม่มีรางวัลงั้นหนูขอเสนอพี่หนูเล่นแทนนะคะ <laughs> โอเค
<laughs> ได้ครับได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าทำไงบ้าง
ค่ะ
นะครับ อ่ะถ้ามีน้องๆคนไหนสนใจก็ลองมาดูที่บูธนะครับ ที่งาน Metalex นี่แหละครับ ที่ไบเทคบางนานะครับเนาะเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงใช่ไหม สิบโมงจนถึง สี่
หกโมงเย็น
ไอหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
โอเค อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ที่ผมจำลองเนี่ย ตัวนี้จะชื่อคิปปี้นะครับ เป็นการที่พาครับ อ่าพาน้องหุ่นยนต์ตัวน้อยๆตัวนี้นะครับอ่านะครับ นะครับ ว่าตอนนี้มันมีหุ่นยนต์อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งที่เป็น virtual อยู่นะครับ อ่าครับ แล้วจุดประสงค์เนี่ยต้องการพาหุ่นยนต์เนี่ยกลับบ้านนะครับ ต้องผ่านสี่ด่านด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะโชว์แค่สองด่านพอ เพื่อให้ดูอารมณ์ว่าเวลาการแสดงผล Mixed Reality หรือการตอบสนองของ ภาพโฮโลแกรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างด่านเนี่ยหุ่นยนต์ตัวเนี้ยเขาข้ามไปไม่ได้นะครับ ผมต้องเอาสะพานตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อ เนี่ยครับปุ๊บด่านแรก เขาก็สามารถผ่านไปได้นะครับ น่าจะมีเสียงด้วยนะครับ อ่าครับ แล้วก็อย่างด่านที่สองเนี่ยครับง่ายๆครับ ก็คือการที่เอาอัญมณีเนี่ยครับใส่เข้าช่องนะครับ อ่าอันนี้เป็นอัญมณีแปดเหลี่ยมนะครับ ผมก็จะใส่เข้าช่องแปดเหลี่ยม ข้างนี้นะครับ อ่า สีแดงนี่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ผมใส่เข้าช่องสามเหลี่ยมนี้ ครับ อ่าอีกตัวนึงนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เป็นหกเหลี่ยม ครับ ผมก็ใส่เข้าช่องด้านนี้
ไม่อยากแล้ว
อ่าอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับ มันเป็น Unity มันเป็นแอปที่ทำเกี่ยวพวก Unity หรือ Unreal ครับ เรื่องของการทำ gaming นะครับ ดังนั้นตัวนี้ HoloLens เนี่ยจะไม่ใช่แค่ได้อุตสาหกรรมอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถพัฒนาเป็นเกมพวกตระกูล เอ็ม อาร์ ได้เหมือนกันนะครับ เนาะ เห็นบอกเมื่อกี้พิธีกรจะลองดูด้วยใช่ไหมครับ เนาะ
ค่ะ
ถ้าลองดูด้วยอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอ restart เครื่องสักรอบหนึ่งก่อน เอ้ย restart เกมสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เอาแค่สองด่านพอ นะครับ โอเค บอกก่อนเลยว่าพิธีกรเนี่ยยังไม่เคยจับมาเลยนะครับ จะดูว่ามันจับได้ไม่ยากนะครับ ใช้
เห็นค่ะ
อ่ะอ่ะนิ้วจิ้ม cancel ครับ ตรงๆแล้ว cancel เก่งๆแล้วตรงๆเอาทะลุเลย จิ้มก่อน cancel จิ้มแบบเดินเดินชนไปเลย ใช่ใช่เดินชนเลยถูกต้อง cancel ก่อน
มัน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 หายไปไหนไม่รู้อะค่ะพี่
โอเค ไม่เป็นไรไปละ
มันมาแล้ว มันมีตัวเกมแล้วค่ะ
โอเคลองลองมองที่กรอบข้างล่างครับ
อ๋อ
ที่อาจจะเตี้ยไปหน่อยตายแล้วเตี้ยเกินไปไม่รู้อะ เตี้ยไปไหมที่ย่อย่อแล้วหยิบอ่ะ
เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้
ใช่อ่ะครับ ก็คือเดี๋ยวให้เราหยิบหยิบหยิบสายไฟเลยครับลงไปถึงครับลงไปถึง อ่าถูกต้องจีบ อ่ะไม่โดนครับไม่โดนจีบใหม่เอาเฉพาะนิ้วชี้นิ้วโป้งพออ่ะหยิบเลยใช่ถูกต้องอ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นอ่ะถูกต้องปล่อยเนี่ยครับด่านที่หนึ่ง
อ๋อ
ครับ โอเคนะครับด่านที่สองเป็นการใส่อัญมณีครับอ่าเอาสีน้ำเงินก่อนเป็นแปดเหลี่ยม
น้ำเงินเหรอคะ
ครับ โอเคไปทางไปทางนู้นไปทาง ครับแล้วก็ปล่อย อ่าครับเนี่ยเป็นการ acting ของภาพโฮโลแกรม สามเหลี่ยมครับ
อ้าวไม่เอา
อ่าเอาเอาอันนี้อันนี้อันนี้ตรงๆนี้ตรงๆไม่เป็นไร อ่าถูกต้องอ่าตรงๆแล้วก็ อ่า ครับอ่าสามเหลี่ยม อ่าปล่อยแล้วครับอ่า อีกอันนึงสุดท้ายสีเขียวเจอไหมครับอ่าถูกต้อง เริ่มคล่องแล้ว นะครับแล้วก็ปล่อยครับอ่า
อ๋อ
เนี่ยแหละครับ ยากไหม
ไม่ยากค่ะง่าย
ใช่ครับใช่นะครับยังไงก็มาลองสัมผัสที่หน้างานดูนะครับ ตัวนี้เป็นการประยุกต์ของตัวเกม Mixed Reality นะครับอ่าครับและนอกจากนี้ยังมีเรื่องงาน construction งานก่อสร้างได้อีกนะครับมีหลากหลายอยู่นะครับยังไงก็เชิญชวนมาดูด้วยกันนะ
โอเคได้ขอบคุณมาก
โอเคครับ ได้ครับผมขอบคุณครับ เก็ตไหม
ค่ะพบกับบูธถัดก็จะเป็นเครื่องจักรต่อเลยก็จะเป็นของแบรนด์ Citizen ยังไงฝากคุณฝ้ายแนะนำด้วยว่าวันนี้เอาอะไรมาโชว์นะคะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับ บูธ Citizen นะคะ ก็พวกเรานะคะ บริษัท Citizen Machinery ค่ะ วันนี้ก็คือมางาน Metalex March นะคะ วันนี้มาเช่นเคยค่ะ มากับทางอ่า Crossing with กับ Yamazen นะคะ วันนี้เราพาเครื่องจักรนะคะ ทั้งหมด สอง เครื่องที่มาโชว์ในงานวันนี้ค่ะ ก็เครื่องแรกนะคะเป็นเครื่องของอ่า Miyano ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เรานำมาจัดแสดงทุกปีค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะวันนี้ แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมที่เราเอามา วันนี้ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะก็คือมีการตัดชิ้นงานนะคะ เป็นตัว cover ของหัวสเปรย์เนี่ยค่ะ ที่มาโชว์ในงานนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็ถ้าลูกค้ามาก็คือได้นี้เป็นของแถมได้เลย
ใช่เลยค่ะสำหรับใครนะคะลูกค้าที่เข้ามาในบูธหรือว่าสนใจ
อ๋อ
แล้วก็จะมี souvenir หรือว่าของชิ้นนี้นะคะแจกให้ลูกค้าเป็นที่ระลึกสำหรับงาน
ค่ะ
Metalex March เฉพาะปีนี้เท่านั้นนะคะ
อืม อ่ะเครื่องนี้มันมีจุดจุดเด่นกว่าเครื่องอื่นๆยังไงบ้างอะคะ
เออเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เป็นสเปคใหญ่ขึ้นมาค่ะ สามารถตัดเฉือนชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ได้ ก็จะมีในส่วนของพวก
ค่ะ
part automotive ต่างๆตัดค่ะจะเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างสเปคสูงแล้วก็ใหญ่
อ๋อ อ่า โอเคก็คือความ ไอตัว material ตัวชิ้นใหญ่ๆก็สามารถทำได้ คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าใช่ค่ะมีความแม่นยำแล้วก็คงทนค่ะตัวนี้แข็งแรง
ถ้าลูกค้าแบบเออมีมีโปรเจกต์อย่างเงี้ยสามารถมา demo demo ได้หรือเปล่าอ๋อ
อ๋อใช่ค่ะก็คือทางบริษัทเรานะคะ ตอนนี้ก็คือมีโชว์รูมนะคะ ที่เรามีเครื่องจักรตั้งแต่ไซส์เมียโนรวมถึง Swiss type ต่างๆค่ะ
ค่ะ
อยู่อยู่ที่โชว์รูมเลยนะลูกค้าสามารถส่ง drawing หรือว่า inquiry ต่างๆเนี่ยเข้ามากับทางบริษัทเราได้เลย แล้วก็
อ่า
จะมีทีมที่เป็น application engineer ค่ะ ที่สามารถ test งานให้กับลูกค้าเพิ่มความมั่นใจก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจในการซื้อเครื่องได้เลยค่ะ
อืมแล้วที่ เห็นเครื่องตัวบาร์ท็อปตัวเนี้ยค่ะ ด้วยไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ ก็สำหรับตัว bar top จะใช้คู่กับตัวที่เป็นของเครื่อง Cincom ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ใน switch type ซึ่งต้องใช้ตัว
จะเป็นอัน
bar top หรือว่าแบรนด์อิกุระเซกินะคะที่จะใช้ใช้
ในการ feed อ๋อ
ในส่วนไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของวันนี้นะคะ เรามีเครื่องตัว เอ ยี่สิบ ค่ะ ซึ่งเครื่องจักรตัวนี้เราไม่เคยแสดงโชว์ที่ไหนเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ เรามาแสดงที่นี่กับทาง
อ๋อ
Yamazen ครั้งแรกค่ะในตอนนี้ค่ะ
น่าสนใจ
ก็จะเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีความคุ้มค่ากับราคาค่ะตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งจะมาวิกับตัว
สามารถ พาไปดูตรงนู้น
อ่าได้เลยค่ะ เห็น ใช่ค่ะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะเป็น เอ ยี่สิบ ที่เป็นอ่าตัวใหม่นะคะ ซึ่งจะมีตัวของอ่า tooling อ่าตัว tool ค่ะ ติดเพิ่มขึ้นมาที่เราเรียกว่า ยู สามสิบห้า บี ค่ะตัวนี้ก็จะใช้
อืม
การติด tool เข้าไป ซึ่งอ่าตัวนี้จะมีข้อดีก็คือปกติแล้วเครื่องรุ่นเก่าเราเนี่ยจะสามารถติด tool ได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ตัว
ค่ะ
แต่พอเราใส่ตัว ยู สามสิบห้า บี หรือว่าตัว Tooling Extend เข้าไปเนี่ยจะสามารถติดเพิ่มได้ถึง สามสิบสอง ตัว
อ๋
เลยค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
ก็คือได้เยอะขึ้น
ใช่ได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่มฟังก์ชันในการตัดเฉือนต่างๆ ให้มันหลากหลายขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพในการคัดงาน
อืมก็คือ
ให้จบภายใน process ในเครื่องเดียวด้วย
ถ้าลูกค้าลงทุนก็คือคุ้มค่าเลยในเครื่องเดียวอ่า
คุ้มค่ามากเลยค่ะ ใช่แล้วก็ที่นี่คือมาเปิดตัวเป็นที่แรกกับทาง Yamazen ใน Metalex March ค่ะ
โอ้ค่ะ ยังไงลูกค้าท่านไหนนะคะ ก็จะเหลือเวลาอีกจะเป็นวันศุกร์
อ่าใช่ค่ะ
เสาร์เนาะ ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่มีความสนใจเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้ก็เข้ามาทดลองเข้ามาดูชมได้เลยนะคะ ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ก็
ก็ประมาณนี้ค่ะก็ยังไงขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอ
ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะเรามาที่บูธ Dynamic Intelligence Asia นะคะ อยู่กับพี่
อนุวัฒน์ครับ
พี่อนุวัฒน์นะคะอ่าพี่อนุวัฒน์คะวันนี้ที่บริษัทมี Product อะไรมานำเสนอคะ
ครับ บริษัทเรา Dynamic Intelligence Asia นะครับ เป็นบริษัทที่ทำ เอ ไอ ครับ ซึ่งจริงๆ เอ ไอ เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จักว่าศาสตร์ของ เอ ไอ เนี่ยมันมีหลายตัวเช่นกันนะครับ สิ่งที่เราทำเรียกว่า Computer Vision Computer Vision คืออะไร คือเราสามารถเปลี่ยนกล้องวงจรปิดที่มีทั่วไปอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ให้เป็นกล้องวงจรปิดที่มีความสามารถทางด้าน เอ ไอ ซึ่งเขาสามารถจดจำในสิ่งที่เห็น เข้าใจในสิ่งที่เห็น และยังสามารถวิเคราะห์ และแจ้งเตือนอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ ได้อีกด้วยครับ โซลูชันที่นำมาในงาน Metalex วันนี้นะครับที่อยู่กับบูธ Yamazen จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Digital Meter Reading เอ ไอ นะครับ ตรงนี้สามารถดูภาพจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ในโรงงานแผนก คิว ซี อาจจะมีพนักงาน คิว ซี สิบ ท่าน ยี่สิบ ท่าน หรือ ห้าสิบ ท่านนะครับ ทุกครั้งของการทำงาน จะมีการใช้ไม่ว่าจะเป็นไมโครมิเตอร์นะครับ หรือว่าจะใช้คาลิเบอร์ในการวัดชิ้นงาน pain point ก็คือว่าหลังจากการวัดชิ้นงานต้องมีการจดลงในตารางเช็คค่าต่างๆ พอจดลงตารางเสร็จละ ในตอนเย็นของแต่ละวันก็ต้องพิมพ์ค่าที่จดได้ในตาราง Excel นะครับ แล้วส่งให้ Supervisor Supervisor ก็ consolidate ของทุกคน แล้วส่งให้ Manager อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ approve แต่สิ่งที่เราได้ทำอะครับ เราสามารถให้ เอ ไอ ความสามารถในการมองเห็นและอ่านค่ามิเตอร์ในมือถือทั่วไปที่เราใช้งานได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรายื่นมิเตอร์ ตัว เอ ไอ รู้จักเลยว่าอันเนี้ยคือตัว นะครับ อ่า พอตัว เอ ไอ รู้มันสามารถอ่านค่าที่เกิดขึ้นจากการวัดได้เลยแบบ time นะครับ ใช้ footswitch ก็ได้หรือกดก็ได้ หลังจากที่มีการอ่านค่าค่าแม่นยำกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ กด save ทุกค่าทำงานพร้อมกันได้เป็นร้อยเครื่อง เชื่อมต่อ Data ขึ้นสู่ Cloud เพราะฉะนั้นคนที่เป็น Line Manager สามารถรู้ผลได้ณตอนนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น solution แรก solution ที่ สอง ก็คือ Recognition นะครับ ตัว Face Recognition ที่เรานำมาเสนอในงาน Yamazen เอ่อในงาน Metalex เนี่ยครับ เป็นตัวที่เหมาะสมกับการใช้งานในส่วนของ Smart Factory นะครับ สามารถตรวจจับใบหน้าได้ในระดับ สิบ คนต่อ หนึ่ง วินาที ยกตัวอย่างถ้าโรงงานมีพนักงาน ร้อย คน เราสามารถ clock in หรือ clock out เพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ รวดเร็วมากและยังสามารถ detect ได้แม้กระทั่งใส่แมสนะครับ แล้วก็ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงานนี้นะครับ ถ้าเกิดจอง สามสิบ บริษัทแรกในงาน Metalex ผ่านบูธ Yamazen นะครับ เราให้ฮาร์ดแวร์ฟรี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สามสิบ เครื่องนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เรียกว่า เอ่อ เอ ไอ Monitoring นะครับ เพียงแค่เชื่อมต่อกล้องวงจรปิดที่มีอยู่แล้วในโรงงานเข้ากับซอฟต์แวร์ของเรา มันสามารถ digitize รายการผลิต digitize สิ่งที่เป็น physical environment ขึ้นเป็นดิจิทัลได้เลยนะครับ เราจะรู้เลยว่าแต่ละคนทำงานตามช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ แต่ละคน operate เครื่องจักรตาม work instruction หรือไม่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ สามารถแจ้งเตือนผ่าน pad light ก็ได้ หรือสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไปยัง
อืม
supervisor เพื่อให้ จัดการได้อย่างทันท่วงทีครับ เพื่อเพิ่มผลผลิต แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อลดต้นทุนครับ
ก็คือตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้อะค่ะ สามารถนำมาใช้กับเครื่องมือที่ลูกค้ามีอยู่แล้วในโรงงานได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่เลยครับ ทุกอย่างที่เป็น
อ๋อค่ะ
digital meter หรือว่าเป็น character ที่เป็นดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นตัววัดไฟวัดความดัน pressure voltage สามารถใช้กล้องมือถือถ่ายและอ่านค่าได้แบบอัตโนมัติเลยครับ
ในส่วนของแอบเห็นโปรโมชั่นนะคะ ตรงนี้โปรโมชั่นมีเอ่อ
ครับ
period ระบุไหมคะว่าภายในวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ โปรโมชั่นนี้เราให้ กับทาง partner ของเราคือ Yamazen นะครับ ในงาน Metalex ถ้าถ้าสั่งจองกับทาง
อืม
Yamazen แล้วระบุว่ามาจากงาน Metalex March นะครับเราให้
ค่ะ
สามสิบ บริษัท แต่จำกัดหนึ่งบริษัทแค่
อ๋อ
หนึ่ง เครื่องเท่านั้นครับ
ค่ะ
ฟรีไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
มูลค่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยนะคะ
ครับผม
โอเค ก็เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในการ management ได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ และเพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพ
อื
และลดต้นทุนครับ
ม ค่ะ ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของ Smart Factory สี่จุดศูนย์ ด้วยค่ะ ก็
ครับผม
ยังไงก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อผ่านทาง Yamazen ได้ แล้วก็ถ้าติดต่อผ่านทาง Yamazen ลงทะเบียนภายในงาน ก็คือจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเช่นกันครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะวันนี้เรามาพบกับทางทีม Metrology ของทาง Yamazen เอง ที่มีความ specialist ด้านเกี่ยวกับ ฝากพี่บีแนะนำหน่อยว่าทางเรามีอะไรบริการหลังขายของทาง Yamazen บ้าง
ครับครับ สวัสดีครับ ผมอภินันท์นะครับ ก็วันนี้ตัวที่เราจะมาโชว์นะครับ ก็จะเป็นเอ่อเราเอา U-Web มาโชว์ครับ เรียกว่าระบบการส่งสัญญาณแบบไร้สายนะครับเอ่อใช้งานยังไงหลักการก็คือเราจะวัดนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจดนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมี micro micro caliper แล้วก็ indicator นะครับ ส่วนวันนี้ก็เราก็จะมีท่านด้วยนะฮะเอ่อเป็นสอบเทียบนะครับ ถ้าเกิดซื้อเครื่องมือวัดกับเรานะครับ ก็จะเป็นสอบเทียบ calibrate ฟรีนะครับ เป็นคูปองนี่เนาะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นโปรโมชั่นที่สองก็จะเป็นสอบเทียบ เอส เจ นะครับ
ค่ะ
ลดราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ
โอ้น่าสน
หลักๆของเราก็ประมาณนี้ครับที่เรามาโชว์วันนี้
อืม
จริงๆแล้ว Metrology เราก็ทำหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งสอบเทียบ calibrate แล้วก็ demo นะครับ ให้เหมือนเป็นคล้ายๆลักษณะเป็น one stop service นะครับ เรื่องของการบริการเรื่องของเครื่องมือวัดครับ ทั้ง small tool แล้วก็ เอ็ม ไอ นะครับเครื่องวัดขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อ ก็คือ one stop service เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ครบจบในที่ Yamazen
ครับ มีทั้งซ่อมด้วย cal ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ให้คำปรึกษา demo ต่างๆ ก่อนการใช้งานแล้วก็หลังการใช้งานได้ด้วยนะครับ
อ๋ อ ก็แบบลูกค้าสนใจตัวไหน แล้วก็เอาเอาตัวแบบ demo ไปให้ทดลอง
ใช่
ได้ค่ะ
ก่อนการซื้อขายก็อยากอยากให้เราไป demo หน้างานทดสอบสัญญาณส่งสัญญาณอะไรอย่างนี้เราก็ไปให้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม โอเค ยังไงก็ขอบคุณพี่บีมาก ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ติดต่อทางทีม Yamazen
ยินดีครับ
ไม่ว่าจะแบบทางช่องทางเฟซบุ๊กเนาะก็จะมีให้แบบให้ไลน์ของทางทีมเทคโนโลยีเลย ก็ติดต่อโดยตรงมีปัญหาปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเรื่องเงินใช่ไหมพี่บี
ครับเรื่องเงินครับ เพราะว่าผมก็ไม่มี <laughs> นะครับ
โอเคค่ะไงก็ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ต่อมานะคะเราอยู่ที่บูธแพดไลท์ซีเนไลท์วันนี้พบกับพี่
ครับผม ครับเพชรครับผม
พี่เพชรนะคะ เพชร
ครับผมเพชรใช่ครับ
เพชร เพชรเฉยๆ ไม่มีเพชรอะไรต่อท้ายใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็รบกวนพี่เพชรช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าวันนี้ที่บูธนำสินค้าอะไรมาโชว์คะ
อ๋อในที่บูธวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของอ่าซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ของ PATLITE เนี่ยจะดูแลในส่วนของ product ที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อเอ่อ status alarm แล้วก็ตัว ไอ โอ ที ไอ โอ ที Product ครับผมก็คือสามารถเป็นอ่า monitor monitoring เครื่องจักรได้ครับผมทำงานคู่กับซอฟต์แวร์ของบริษัท Synalyze ครับผม
อืมค่ะ จุดเด่นของสิ่งที่นำมาแสดงวันนี้อะค่ะ มีอะไรที่แบบอยากจะ present มากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จุดเด่นจุดเด่นของ product เราก็คือว่ามันส่งสัญญาณไร้สายที่เป็นเหมือน
ค่ะ
Wi-Fi ที่เป็น ซิกบี ครับผม
อืม
โดยเครื่องจักรทั่วไปก็จะมีการติดตั้ง Tower Light อยู่แล้ว โดย Tower Light ทั่วไปเนี่ยก็จะได้ทำได้แค่ส่งสัญญาณ แต่ในเมื่อ product ของเราที่ทำเป็น ไอ โอ ที เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณแล้วก็สามารถ monitoring ได้ผ่านมือถือผ่านอะไรเงี้ยครับผม
อืม
โดยที่ใช้คู่กับซอฟต์แวร์ของ Synalyze ครับผม ซี เซ็ต
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือในกรณีที่ลูกค้ามีการย้าย layout เงี้ยตัวนี้ไม่จำเป็นไม่ได้มีการเดินสายผมก็คือเป็น Wi-Fi ไร้สาย ก็เป็นจุดเด่นในการที่เราจะง่ายต่อการย้ายที่ย้ายทางครับผม
ก็ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็คือใช้งานง่ายด้วย สามารถใช้งานได้บนมือถือได้ด้วยอ๋อค่ะ
ใช้งานง่ายครับผม ใช่ครับใช้งานได้บนมือถือเป็น real time เลยครับผม
อืม
แล้วก็สามารถอัปโหลดแผนขึ้นไปหรือว่า Export ไฟล์เป็นที่เราบันทึกไว้เนี่ยได้ด้วย
อืม ก็คือหลักแล้วทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ย ก็คือจะต้องทำงานร่วมกัน
ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าสมมติหนูซื้อแบบฮาร์ดแวร์อย่างเดียวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าในกรณีที่ทางบริษัทเนี่ยเขามีทางเอ่อ developer เองเขาก็สามารถทำเอาข้อมูลเนี่ยไปเขียนซอฟต์แวร์เองได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ก็จริงๆก็สามารถแยกซื้อได้
ใช่ครับผม
ซอฟต์แวร์แล้วก็นะคะอ๋อ
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ต้องทำงานร่วมกันอ่า
ใช่ครับถ้าจะให้ดีก็ซื้อผ่านทาง Yamazen
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ดีที่สุดเลยค่ะพี่อ่าใช่ค่ะ
ครับผม
หาให้ได้หมดทุกอย่าง
ใช่ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่เพชรนะคะที่ให้ข้อมูลในวันนี้ ถ้าลูกค้าท่านสนใจใน แพดไลท์ซอฟต์แวร์ของ Cinelight ติดต่อผ่านทาง Yamazen ได้นะคะได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพบกับตัวบูธถัดไปของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์นิฮงไอดีค่ะพบกับพี่โต๊ดนะคะ
ครับ
ขอให้พี่โต๊ดแนะนำสินค้าที่นำมาวันนี้หน่อยค่ะ
อ่าโอเค คืออ่านิบานิฮงไอดีนะครับ เป็นเราเป็นอ่า jig maker ให้ทาง Yamazen นะครับ ก็หลักๆเราก็จะทำ jig ให้กับ Yamazen แล้วก็จะขายเครื่องอ่า tool presetter นะฮะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้
นี้อ๋อ
นะครับ ไม่ได้เอามาโชว์ วันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ ก็จะมีวิดีโอ present jig ต่างๆ ที่เราทำให้กับทาง Yamazen นะครับ แล้ว
ก็คือทำ jig ในเครื่องจักรอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับทำ jig ในในเครื่องจักรอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือทำในเครื่องของ Brother
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้า สนใจก็ติดต่อได้ครับ
ค่ะก็ติดต่อกับทาง Yamazen มาเนาะว่าสนใจ
ฮะ ใช่ครับ
สินค้าแบบเออต้องการมีซื้อเครื่องจักรแล้วทำ jig ด้วย
ฮะ ทำ jig ด้วยก็คือเป็น turnkey
อ่า
เป็น turnkey ทั้งหมดอยากให้เราทำ jig ให้ก็ก็ติดต่อทาง Yamazen ได้เลย ครับผม
อ๋อโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ต้นมากเลย
ฮะ ได้ครับครับสวัสดีครับ